สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีน ซึ่งเราจะพูดจุดเด่นของปี 2567 นี้ คนเรานะคะในแต่ละปีก็มักจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นแตกต่างกันไป เนื่องจากอิทธิพลของดาวแต่ละดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนั้น ย่อมส่งผลส่งอิทธิพลที่แตกต่างกัน บางคนในช่วงปีที่ผ่านมานะมีวาสนาดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองค่ะบางคนก็อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางคนก็ได้รับข่าวดีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องสุขภาพ ทรัพย์สิน มรดก หรือบางคนก็มีวาสนาดีในเรื่องของคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น และในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเด่น วาสนาดีวาสนาเด่น ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับในปี 2567 นี้และจะต้องขออธิบายว่าแต่ละคนที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนนั้น ก็อาจจะได้รับความดีความเด่นตรงนั้นแตกต่างกันไปค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา แล้วก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละบุคคลประกอบกันด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ยังไม่ทราบ หรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนประการแรกเลยนะคะ จุดดีจุดเด่นของคุณในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดวงเปิดอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมีน คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เนื่องจากดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนสหัชชะของดวงชะตา สหัชชะหมายถึงการเดินทาง การติดต่อ การเจรจาการประชาสัมพันธ์ สหัชชะหมายถึงสังคม คนรอบข้าง เพื่อนฝูง ญาติสนิทมิตรสหาย สหัชชะหมายถึงเรื่องราวของ connection เรื่องราวของความรู้ สหัชชะเนี่ยให้ความหมายที่หลากหลายได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้ามองในแง่มุมของธุรกิจก็จะเกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไป ถ้ามองในแง่มุมของคนก็จะเกี่ยวข้องกับ connection เครือญาติ เพื่อนฝูง ถ้ามองในแง่มุมของการทำงานก็จะเกี่ยวข้องกับการติดต่อการประสานงานนะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทาง และถ้ามองในแง่ของสิ่งของนะ ก็จะหมายถึงรถ หมายถึงยวดยานพาหนะ หมายถึงอุปกรณ์เทคโนโลยี หมายถึงโทรศัพท์นะคะ ลักษณะนี้รวมไปถึงเอกสารต่างๆด้วย ในปีนี้นะคะ ปี 2567 ชาวลัคนาราศีมีนคุณจะได้รับโอกาสดีๆประการแรกเลยนะจะได้เดินทางไกลคำว่าเดินทางไกลเนี่ยบางคนจะเป็นในแง่มุมของการไปท่องเที่ยวพักผ่อนไปต่างประเทศไปในที่ที่ไม่เคยไปไปในที่จรรโลงใจแบบนี้ก็ได้หรือบางคนนะคะก็มีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานต้องเดินทางบ่อยขึ้นไม่ค่อยได้อยู่กับที่ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนและชื่นชอบการเดินทางอยู่แล้วปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีความสุขมากนะเพราะคุณจะได้ไปในที่ที่หลากหลายเจอผู้คนหลากหลายได้ทัศนคติได้แนวคิดได้ไอเดียได้เจอสถานที่แปลกใหม่อยู่เสมอ มันเป็นจังหวะปีที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะคะนี่คือข้อแรกคือเรื่องของการเดินทางและชาวลัคนาราศีมีนบางคนก็อาจจะมีการเดินทางที่ย้ายจากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่หนึ่งจริงๆแต่บางคนก็จะเป็นลักษณะของการเดินทางโดยใช้สื่อโซเชียลคือคุณอาจจะต้องติดต่อกับสื่อโซเชียลมากยิ่งขึ้นติดต่อกับผู้คนในโลกออนไลน์นะคะหรือต้องใช้ออนไลน์ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานเยอะขึ้นข้องเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียมากขึ้นลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงต่อโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้มาในปีนี้ประการที่2เลยคือเรื่องของโอกาสค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสดีมากขึ้นเกี่ยวกับการงานการเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมที่คุณทำอยู่ อะไรก็ตามที่คุณไม่เคยทำคุณจะได้ทำอะไรก็ตามที่คุณไม่เคยเป็นคุณจะได้เป็นอะไรก็ตามที่คุณไม่เคยเห็นคุณจะได้เห็นมันจะเป็นปีที่ได้เปิดโลกเปิดประสบการณ์ให้กับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมากคือโอกาสจะเข้ามาเยอะมากนะคะยกตัวอย่างง่ายๆในช่วงต้นปีคุณมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศพอกลางปีก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มอบโอกาสทางด้านการงานให้กับคุณหรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมทลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ชาวลัคนาราศีมีนบางคนทำงานประจำมายังไม่ได้มีลูกน้องไม่ได้มีบริวารปีนี้ก็จะเป็นปีที่คุณได้มีบริวารได้มีลูกน้องลักษณะนี้ก็ได้นะคะและชาวลัคนาราศีมีนคุณจะได้ออกนอกกรอบเดิมๆที่คุณเคยทำซึ่งบางคนนะกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงไม่เคยคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงจังหวะปีนี้ค่ะแม้ว่าคุณจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ได้ตั้งใจที่จะ รับตำแหน่งใหม่ๆไม่ได้ตั้งใจที่จะริเริ่มสิ่งใหม่ๆแต่เหตุการณ์และสถานการณ์นั้นๆจะบังคับให้คุณเปลี่ยน แล้วพอเปลี่ยนมันก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นตรงนี้ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนแบบนี้เลยนะคะโอกาสใหม่จะทำให้คุณเปลี่ยนไป นะคำว่าเปลี่ยนไปในที่นี้มันไม่ได้เป็นความหมายในเชิงลบนะแต่มันเป็นความหมายในเชิงบวกคือมันจะดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นนะคะแล้วคุณก็จะพึงพอใจในการเปลี่ยนแปลงนั้นๆแม้ว่าช่วงแรกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ชินไม่ถนัดหรือมันยากหรือมันเจอกับอะไรที่ท้าทายอุปสรรคเยอะแต่สักพักหนึ่งเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวชาวลัคนาราศีมีนก็จะผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะและข้อดีข้อเด่นประการต่อมาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือกัลยาณมิตรค่ะ คุณจะมีผู้คนรอบข้างให้การสนับสนุนดีมาก อย่างที่สมัยได้บอกไปว่า ดาวพระพฤหัสบดีจะทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนสหัชชะ คุณจะมี connection มากขึ้น คุณจะมีคนรู้จักมากขึ้น คนจะเข้าหาคุณมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่อาวุโส ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวาร ต่างก็เข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำจุน ซึ่งตรงนี้ส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หัวหน้างานคนใหม่ ลูกน้องบริวารใหม่ๆ จะมีเข้ามานะคะ คุณจะได้เจอผู้คนที่หลากหลายนะ จะได้ขยายฐานคนรู้จักให้กว้างออกไป เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะมีตัวตนมากขึ้นในสังคม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความน่าเชื่อถือเครดิตต่างๆเนี่ยมันจะมากขึ้นด้วย ส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีมีน และในปีนี้คุณขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีนะ แม้ว่าจะมีบางคนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนน้อยมากๆที่เขาไม่เต็มใจจะช่วยคุณ คุณอาจจะเจอกลุ่มนั้นได้แต่มันเป็นส่วนน้อยมากๆ โดยสัดส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอคนที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีต่อชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สิน ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ขยับขยายเติบโตขึ้น บางคนมีบ้านอยู่แล้วได้ซื้อบ้านหลังที่2 บางคนมีรถอยู่แล้ว1คันได้ซื้อรถคันที่2 บางคนมีธุรกิจอยู่แล้วได้เพิ่มสาขาที่2เนี่ยค่ะเป็นลักษณะนี้คือชีวิตขยับขยายชีวิตเติบโตมากยิ่งขึ้น เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินเยอะ อาจจะต้องใช้แรงกายเยอะ อาจจะต้องใช้แรงใจเยอะ และก็ต้องใช้ความคิดเยอะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกระบวนการที่จะทำให้ตัวคุณนั้นเติบโต นะคะ ถ้ามองในแง่มุมของการทำงานเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะมีภาระรับผิดชอบเยอะขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะสามารถ control ได้ สามารถจัดการได้ และตัวคุณเนี่ย จะได้เห็นผลลัพธ์ที่มันโดดเด่นมากๆในปีนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมีนจะสมหวังในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะ บางคนมีโอกาสย้ายงาน บางคนได้ไปเจองานใหม่ๆที่ถูกใจ บางคนได้มีโอกาสทำงานมากขึ้น บางคนได้มีโอกาสทำตาม passion ของตัวเอง ใช้เวลากับงานมากขึ้นแต่มันเป็นงานที่คุณให้ความสนใจ มันไม่ใช่ว่าทุ่มเวลาไปกับสิ่งที่คุณไม่รักอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันได้ทำตาม passion ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ แล้วก็ได้ทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันมีความสุข เนี่ยค่ะ คือปีนี้ของชาวลัคนาราศีมีน คุณจะให้เวลากับคนรอบข้างได้มากขึ้นด้วย ไม่ได้หมายความว่างานเยอะขึ้นแล้วคุณจะมีเวลาน้อยลงนะ ปีนี้มันเป็นเหมือนปีที่คุณจะ balance คุณจะจัดการเวลาแล้วก็เรื่องราวต่างๆได้ดีเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของความรัก เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยโคจรมาทับลัคนาราศีเกิด อาจจะมีความรักที่ซับซ้อน อาจจะมีเรื่องยุ่งยากใจของบุคคลที่3มือที่3เข้ามา นะคะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นความรักของคุณ หรือความรักของคนใกล้ตัวคุณ พยายามดูให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีเรื่องยุ่งยากใจเกี่ยวกับคนเข้ามาประปราย แต่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรับมือไม่ได้ ส่วนมากชาวลัคนาราศีมีนจะรับมือกับปัญหานั้น แล้วก็หาทางออกทางแก้ได้ง่ายนะคะ ได้เก่งเลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นปีที่คุณจะมีความเติบโตอย่างมากค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ชาวมีนท่านใดที่ได้มาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆค่ะ พิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆ เพื่อให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณตลอดปี 2567 นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ